ติดงาใหม่ขึ้นขึ้นทันใจบ่ได้นะ
อู้เสียดายว่ะตายว่ะ
ใส่ โอ้ อ๋อตัว มันน้อยๆดอก
สองโลป่ะนี่
โอ้ โชว์บังพัดเลย โอ้แข็งแข็งเลยวะ โอ้เกือบสองโลหมดแล้วนี่
ฮะ
เกือบสองโลเตรียมดึงสายออก
ลุกเหงือกแล้วครับ
ดึงดึงสายเลยกันจุกเหงือก ดึง
ใส่สวยเลยพี่น้อง
ดึงดึงเสือกได้เออนั่นละ โอ้ ตัวนี้ไหมประมาณเกือบสองโลตัวนี้
เออ
อ๋อตัวนี้
เกือบรุด
เกือบรุดเลยเกาะปากเออ เอาเอาเอาใส่ถุงยามใส่ถุงยาม
อู้ซ้ำเก่าเลย ใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ำซ้ำ
แกแกอะไรเด้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้เขาจับปลาดีก่อน
แถวนี้มันสะเนาะแถวนี้
มันมันเป็นขางๆไหมนายมันมันแปลนไหม
เอาต้องกู้แล้วบ่
กูมาแล้วโอ้ ตัวนี้ก็ ใหญ่กันครับใส่โล่กันครับนี่เอาใส่ถุงยามเลย สวัสดีครับผมพันเต่าหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสมองสว่างกันแล้วกันครับมื่อนี้กับมาพ่อรับทีมงานหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่าครับผมมื่อนี้ มาพ่อพี่พ่อน้องอยู่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรคือเก่าครับผม วันนี้ก็พาพี่พ่อน้องมาใส่เบ็ดโฟมคือเก่าครับวันนี้ก็มาพร้อมทีมงานครับผม
ครับผ่านเพียครับ สวัสดีครับพัดเตยหากินเลาะทุ่งครับผม
สวัสดีครับพันต่อมครับ
ครับรายงานตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ้งไม้ครับมื้อนี้
หอยหลายดีคือว่าผม
น้ำขึ้นแห้งเลยพี่น้องมื้อนี้
เออเก็บไป
หอยหลายอยู่ฟังพี่
พี่น้อง
นี่ครับวิธีการเกี่ยวเหยี่ยวของเราครับนี่
เบ็ดปลายเบ็ดมันโผล่มาครับ
ไปเบ็ดทะลุเหยื่อขึ้นมาครับ
ครับผม
นี่ครับ
ครับ ใส่ลงเลยครับ
พาเพื่อใส่เบิ้งครับพี่น้อง
เนี่ยไอ้เนื้อมันหอดดินด้วยครับ
นี่ละ พยายามใส่หาบอลไหนมัน บอลไหนมันโล่งๆข้างล่างนะครับใส่เหยื่อหอดพื้นครับ
พันไว้จะสองรอบ
พันไว้จากสองรอบกันตัวใหญ่มันดึง
นี่ครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ ครับบรรยากาศร่วมๆครับส่วนครับ
ผมกับพันเตยกับพันตอมครับ
พัน พันตองกับพันเตยใส่
พันเล็กนะ
จก
ยังไงไฟครับเนี่ย
พันพันเตยกับพันตอม
อ่านี่เราไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
ตอมใส่น้ำเลยครับ บรรยากาศครับไปได้พันตอม ไม้มือนี้เป็นตาคือบ่
หารุ่นครับรอรุ่นกันครับ
เอารุ่นเบิ้งครับพันตอมว่า
อู้น้ำเพียงเดียว
รุ่นครับพันเตย
ต้องเต้นน้ำเล็กตัว
พันเตยใส่น้ำเลยครับ ใส่มาสามหนาเลยนะครับ ตื่นแล้วก็เลิกแล้วก็ใส่วางกลางนะครับ ใส่เป็นแถวมาเลยนะครับ
มันหลายมันมีของใส่หลายครับ
อ่ามันขึ้นแห้งครับ ครับเดี๋ยวจังมาลุ้นน้ำกันเมื่อตอนยามครับผม รอลุ้นรอติดตามมึงครับว่าสิมานบ่ครับมือนี้
มองก็ขึ้นไปเถอะ
ครับหลังจากใส่เบ็ดแล้วแล้วนะครับ พาพี่พาน้องมาลุ้นน้ำกันครับมายามเบ็ดครับผม ได้เวลาแล้วครับวันนี้มาหรือประมาณในรอดชมเมืองครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับบ่บ่ฮ้อนนะครับมื้อนี้ ฝนแต่ฝนแต่ฝนยังไม่ทันตกนะครับมื้อนี้แต่มันครึ้มๆอยู่ครับ ทีมงานน้ำเลิกครับพันเตยกับพันตอมครับ เป็นปลาบอนพันเฟีย นะครับหลุดเมืองหลังแหลกน้ำกันเลยครับผม ครับทีมงานน้ำเลิกไปทั้งหมดครับเฮาใส่ตื่นๆครับหลุนตื่นๆตรงนั้นครับ
หลังแรกแห่งบ้านก่อนนะ เอาเบิ่งหลังแรกน้ำกันครับพี่น้อง เอาใส่ไว้โดนเติมแล้วหลังนี้ ถ้าคุณกับเบาเตยกับเบาพันเตยกับพันตอมกำลังไปครับ นำเลิกเพิ่น มากับ
หลัง หลังเพิ่น
ของนี้ว่าอะไรใส่ติ เออเออหมดหมด นี่หลังแรกบ่พัน ครับหลังแรกของเขา ถึงบ่
โอ้โหย้อนย้อนย้อน บ่ถือครับหลังนี้ครับ
หลังแรกครับก็ถือ
หลังแรกแหกมาครับบ่ถือครับ
ไงอยู่คือเก่าอยู่ครับ
อย่าอยู่ครับ
ถอยหลังครับ หลังที่สองครับพันเตากำลังเข้าไปครับ เป็นไงพัน
สายเข่งตึงเลย
ฮะ
สายเข่งตึง
สายเข่งเลยบ่
เออ
เหมือนกันครับ
สายเข่งตึงเลยครับพี่น้อง
สายเข่งว่าจะเป็นยังไงครับพันเตากำลังโจกอยู่ครับ มันหกเข้าไปยากครับ
อู้ตาย
หึ
ถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่ว่าสันว่า
ตายครับ
อืมห้องกระถิ่นไปโดนตือแล้วครับลังนี่
แต้มแดงแหกมันครับ
ไงบ่
งามอยู่งามอยู่
โอ้ครับ
ตายเลยครับพี่น้อง
เป็นที่ดาบเลย
โอ้
สวยงามครับไทยนี้
แต้มแดงแหกมันครับ
แต้มแรกครับ
กินเลย
มาแล้ว
ครับมาลุ้นมึงกับทีมงานนำเลยครับผม อาเตยว่า สายเข่งตึงเลยพี่น้องว่าท่านลำเลย
จมเลย
อู้น้ำลึกพันเตยใส่ลึกเลยครับพี่น้อง ใส่โฟมเลย
โฟมจม
ใส่โฟม อ๋อโฟมจมเลยตัวนั้นเออโฟมจมลงไปในน้ำเลยพี่น้อง ขันตัวใหญ่กินจังสิแล้วมันดึงแห้งเพราะมันจม
อู้ตาย ตายติดงาไหม
ติดงาใหม่ขึ้นขึ้นทันใจบ่ได้นะ
อู้เสียดายว่ะตายว่ะ
ใส่ โอ้ อ๋อตัว มันน้อยๆดอก
สองโลป่ะนี่
โอ้ โชว์บังพัดเลย โอ้แข็งแข็งเลยวะ โอ้เกือบสองโลหมดแล้วนี่
ฮะ
เกือบสองโล ประมาณโลหะ เอออีหลีได้อยู่
เพีย
ประมาณโลหะนี่
เอาใส่เพียไป
ใส่งามเลยครับพี่น้อง นี่ใส่ทุ่งเขียวกันเลยเพราะว่าตัวตาย
ตัวหน่อยบ่ ว่ะ
ครับ ส่วนเบื้องหลังนี่ก็ผ่านเพียครับ สายเข่งตึงเลยครับพี่น้อง หยามหนา จกเอา
หกเนี่ยจะน้อยครับ
จกเอาหยาก
ต้องเมฟ
เห็นป่ะ
ยังไม่ได้เห็น โอ้ยย้อนสอนนะพี่นะ
วิ่งเออมันแลนย้อนสอน
มาหาเฮาพี่
แลนย้อนสอนปลาม ได้ไป เห็นตัวปลายัง
โอ้ยาได้ดาแท้
นี่ครับต้องมีบอลเลยครับนี่
โอ้โห คือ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  มันตายมันตาย
ข้างล่างมันลงอยู่ โอ้ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง
ใส่สวยอยู่ครับ
ใส่สวยอยู่นี่ ใส่งามๆครับ เอาใส่ถุงยางเลยเป็น
มีดมีดดิ
มีอันเดียวว่างอยู่ข้างหลัง เรียบร้อยครับ ครับหล่นเบื้องหลังนี่ครับผ่านเพียครับ ตั้งตามสายอยู่ครับพี่น้อง ถือว่า อยู่บ่ล่ะ ดิ้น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  อยู่อยู่อยู่คุณคุณ
เออนั่งเบื้องนั่ง
ใส่หรอมันพันคักพันแน่ ใส่ตัวมัน โอ้โหใส่งามงามอยู่
ธรรมดาดิ
ใส่สวยใส่สวย
ธรรมดาเลยสิ
จับตัวปลาขึ้นมาเลย กินเลิกอยู่บ่ ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ใส่นี่ก็ตลอดไปกับหัว
ห่วยคักอยู่ได้เนาะ ครับใส่ใส่งามครับ นี่เอามีด ตัดเลยนี่ ครับเรานี่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ครับอุ่นเบื้องหลังนี่อีกครับผ่านเพียครับผม กำลังไล่ไล่สายอยู่ครับพี่น้อง มันพันคักเกลื่อนเลย
ไอ้เสือเงาท่าน
ปลาหยานั่นคือครับ
หอยหูเลย
หอยหูขึ้นมาเลย
เป็นว่าขันอยู่กับตัวนี้คือ
ระวังระวังถุงยามปลาในถุงยามเปลี่ยนเดินเอาเลย
มืดเลย ปึ๊บ อู้ตาย
ตายเรียบร้อยครับ นี่ครับ ใส่ ใส่ปลาเข้มครับแข็งเลย ใครโยนกินมันเลิกปดมัดมัดเบ็ดไปขึ้นมา
อู้หอพูดแล้ว
เรียบร้อยครับ
อยู่แท้ตัวนี้
ครับ ส่วนเบื้องหลังนี้กันครับ พันเฟียแก่เสือกเอาเลยครับ นี่ ตามสายไปครับ เพิ่งครับ หลังนี้อยู่หรือไม่อยู่ครับ
อือ
เป็นไรพันเฟีย
ตายตายโอ้หมด
ระวังหมด
ตาย
น้ำขึ้นมันหมดหลายอยู่แล้ว
หยามันหนาครับพี่น้องปานถึงหายใจก็ได้
เรียบร้อยครับ
โอ้
โอ้ ใส่คำงามเลยเนาะ ยกยกโชว์พี่ช่วยน้องมั้ง โอ้ใส่งามๆครับพี่น้องใส่ปลาเข้มครับ ปลดเลยวะ
ก่อนนอนอยู่นี่
อ๋อเกือบหลุดเลยเนาะมันดินเกือบหลุด ดินมาหลุดมันก็เลยตายดึงขึ้นมาเลยดึงกระชากได้ไหม ดึงเลยวะ เออนั่นนะเรียบร้อยครับใส่งามๆครับผม ครับมือเรานี้น้ำกันครับ ผ่านที่ สำรวจบ้างครับ อืมเมีบเลย
โอ้ตายอีกแล้วพาน
ตายแล้วครับ ใส่ปลาเข้มครับพี่น้องใส่ตื่นๆครับ
ตายเอาไว้ที่ไว้โดนโพด นี่ครับน้ำกันครับพันตะวับเข่งตึงเลย
สายเข่งครับ
อันนี้พัน
สายเข่งตึงเลยครับผมสายเข่งตึงเลยพี่น้อง มันต้อง ปลดทั้งทีกันครับ
คันว่าสายเข่งสังเกตง่ายๆครับ แต่ว่าสิเป็นหรือสิตายแค่นั้นนะครับ
ปลากินแน่นอนครับ ปลดทั้งทีกันครับ นี่ครับดึง ออกแบบนี้เลยครับ
เอามัดหูกระต่ายไว้
ไล่ตามสายไปเลยครับ โอ้ หยามันหกครับพี่น้อง จกยาก โอ้ โอ้นี่ครับเห็นแล้วครับมาแล้วครับพี่น้อง
โตแล้วปะ
เห็นแล้ว โอ้พันขัดเข้าไหนโอ้
โอ้
โอ้เรียบร้อยครับ
สวยครับใสสวย
เกือบตายแล้วนี่เน่าแล้วแต่งามๆครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ
ได้ครับผม
ครับหนุนหลังนี่ก็ผ่านเพียครับผม
สูงมาก
พันเพียงมาสูมืออยู่ครับ นี่ครับวิธีการเอาปลาของเขาครับ
รักเลยครับ
ขันจับได้ปลาแล้วแกเสือทั้งพี
กินเลิกอยู่
เลิกอยู่บ่ อู้
นี่ครับ
อู้ใส่งามๆอยู่ครับ
ที่ใส่นี่นะครับสวย
ใส่สวยๆเลยครับ
นี่
ตัดเลย ใส่ถุงยางไปเลยนั่นแหละ ครับหลังนี้ก็ผ่านเฟียครับ กำลังจกไล่สายอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่ เออเออหมดกัด
ถืออยู่ถืออยู่
ถืออยู่
อืมว่าโอ้ตาย
ตายอีกแล้ว
<laughs> ตาย มันหนาไหม
หยามหนาแห้งเนาะ
หนามันหนาครับ
แต่ว่าข้างล่างมันโล่งอยู่เนาะ
มันโล่งปลามันมาได้วันนี้ท่านติดเบ็ดแล้วมันหายใจไม่ได้ ท่านจะ
ใส่ตัวปลา อู้
ตายหมด
เอามาเสียละ
ไม่ได้
เรียบร้อยครับใส่ปลาเค็มครับ
ใส่นี่นะครับปลา
ครับหลังนี้ใส่ตื้นๆครับพี่น้อง มันเป็นอุ้มปลาหยาหกครับ ใส่ตื้นๆครับหลังนี้ แต่ข้างล่างมันโล่ง
หลากเล็กเลยครับ มาอยู่บ่เห็น
อู้ อู้ อยู่อู้อู้เสียงดิน ไงบ่
บ่
ใส่งามๆอยู่
บ่น้อยอือ นี่ครับ
ใส่งามๆใส่ปลาใส่ปลาเค็ม
สวยๆครับ ถูกไหม
เออปลดเอาก็ได้นะตื้นๆนั่น
ได้บ่
อืม นั่นละ
หลังนี่ เห็นได้ท่านฮะ
สายเข่งเข่งตึงเลยครับพี่น้อง
เสียงตึงเลยบอก
สายเข่งตึงเลยครับ
เตาใส่เสียงตึงเลย
ให้น้ำตื้นๆครับนี่
น้ำตึงกับว่ามันก็นี่คือเรา น้ำมันขืนไหม เอาเลยน้องกันครับ
โอ้
อยู่ปะ
เอายากเอายากพัน ปิดพันดากบ่ได้ บ่ได้มัดหูกระต่ายน้ำ
ถือตีเสียงดิน
ถึงอยู่ถึงอยู่ ตายแล้วพี่น้องนี่
โอ้
ใช้มีดว่างใส่มัน
อย่านอย่างเงี้ย
ตัดเลยครับ นี่ครับ ใส่ปลาเค็มนะพี่น้อง
น้ำขึ้นไม่สลายกับสีใส่นี่
ใส่นี่นะครับหลาย
อีกแล้วครับพี่น้อง
ครับ
เสียงเลยครับตายแล้วครับ
เห็นบ่
เอาหยาจังหน่อย
หยาหยามนะ
เอาหนาเดี๋ยวอะไรเสือกนี่ ผมเล่นย้อนซ้อน โอ้
ใส่งาม โอ้
ใกล้แล้วนี่กำลังยังยังดาวๆอยู่นี่
ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง
ยังดินอยู่นี่ ต้องหาต้องหาหายใจ ไปนี่ก่อนเนาะ
เอาใส่เลยเอาใส่ถุงเลย
มาเอา
เรียบร้อยครับ สายเข่งตึงเลยครับ
ตัวหน่อยหรือตัวใหญ่แค่นั้นนะครับ เบิ่งกันครับ
สายเข่งตึงเลยพี่น้อง
หันสายเข่งแบบนี้ผมมีพลาดครับ แต่ว่าสิน้อยให้ใหญ่แค่นั้น
โอ้ แน่นครับตัดเลย
ตัดเลย
ตัดเสียกเลยครับ
มีดเก็บดีๆด้วย
ไล่ตามสายไปเลยครับ
ไล่ไล่สายครับ
โอ้นี่ครับนี่ถืออยู่ครับถืออยู่
ถืออยู่ หันสายเข่งไม่มีพลาดครับ
นี่ครับ
ว่าแต่สายเข่ง
ใส่ปลาเค็มครับใส่งามๆครับพี่น้อง ตายหมด มีร่างใส่บ้างครับ
นานว่าแล้ว
โอ้ยพี่
โอ้ย
หาไม่ลืม ตัดสายเลยครับไม่ต้องเสียดายครับเบ็ด เบ็ดเท่าไหร่
เดี๋ยวผ่าน
ถึงปลาเค็งครับนี่
เอา
ถึงปลาเค็ง นี่เงี้ยเงี้ยปลาหมึกครับนี่
เนี่ยผมก็จะได้หลายปลาหลายอย่างอยู่
ไม่ฟันต่อมใส่ไว้ครับ
ครับวันนี้ก็ลงนำแล้วครับไปหาฟานป้อมครับผม ไอ้พันเป็นไง คืออยู่บ่
เดี๋ยวตึงๆอยู่
เสือตึงๆกันว่า
น้ำน้ำเล็ก
น้ำเลิกปลาเพียงเอว เบิ่งน้ำพัน
สูงมืออยู่ได้พันพี่
เบิ่งฮะ
สูงมืออยู่สูงมืออยู่
สูงมืออยู่กันว่า
ไปไป
เออน้ำเพียงเอว
น้ำลึกน้ำลึก
ครับเบิ่งน้ำพันป้อมครับ ว่าสูมืออยู่
พี่เสียขึ้นตั้ง
ฮะ
อยู่อยู่ไหมป่าอยู่อยู่ไหม
ถูบ่ เฮ้ย
โอ้อยู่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 แต่ว่าใส่ใส่ปลาเข็มครับ
ใส่ปลาเค็ม
<laughs> นี่นี่โต๊ะป้ลา
โอ เออ
แต่ว่าท่านได้ปลดเบ็ดด้วยสิ น้ำลึกนะใช่ไหม
น้ำลึก น้ำลึกปลาหินให้เขาครับ
โอเค โอ้
งาม
ใส่สวยอยู่เนาะ
อืม ครับ
เกาะปากได้เลยเด็กเขา
สวยเลยครับ
ข้างในครับนี่
เป็นไดพัน
บนเบ็ดครับ
โอ้
ไอ้เข่งตึงเลยครับนี่
เข่งตึงเลย
เข่งตึงเลยครับไอ้ห้องถึงไล่ตามสาย
เอา จกเบิ้ง
ถึงไล่ตามสายครับ
ลองจกมาเบิ้ง
ไล่ตามสายพี่น้อง ถึงอยู่ถึงอยู่ถึง
ฮะ ถืออยู่
ถึงอยู่พี่น้อง ถึงอยู่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยว
แกเสือกเลยไหม
เสียมันเก็บอะไรมัน
ตัดเลย
พัด พัดไกล พัดพี่เลย
ตัดผลเลยนะ
พัดพี่เลย ติดเลยครับ
โอ
โอ้
้
พี่น้อง ใส่งามเลยครับ เพราะว่าตายครับ
แต่ว่าตาย มันโดนครับถึงมันหกน้ำแล้วมันขึ้นหายใจไม่ได้
ครับตัวนี้ยามมาหากันแล้วครับ ที่มาน้ำลึกกับน้ำตื้นครับ
เกิดเป็นเปียเลยครับ
อู้เสียงปลาโดสวบ
ที่ปลาปลาหนาสุดขึ้นมาทางนี้
ครับหลังนี้ครับหลุนหลังนี้ครับสะพานต้อมครับนี่แต่ในอุ้มครับนี่
ปลาหนาขึ้นมาทางนี้ครับ
ถอดวะกู
แบกหาปลาก่อน
เดี๋ยวจับตัวปลาก่อน ค่อยแกะเสือก ใจเย็นครับใจเย็น
ปา
ซอยกันครับ
ถอดแล้ว
จับตัวปลาก่อนจับตัว
เอา
ไปละ
มา
โอ้
ถึงมา
เอายากจับตัวปลาก่อนนาย
เดี๋ยวยังไม่ต้องถ่ายไป
ถึงมา ถึงมา เลยหลับมาเลย
แกะ แกะวะพันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
วู้ ตัวใหญ่เลยนี่
เดี๋ยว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 
ถึงมา
มันเลิกมันเลิก
ถึงมือได้
เฮ้ย เฮ้ยมันเข้าถูแล้ววะ
รุดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง อีอวยหัวมาทางพี่
รุดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงดึงดึงสายเตรียมดึงสายออก
ลุกเหงือกแล้วครับ
ดึงดึงสายเลยกันจุ๊บเหงือก
สวยเลยครับ
ดึง
ใส่สวยเลยพี่น้อง
ดึงดึงเสือกได้เออนั่นละ โอ
สวยเลย้
ตัวนี้ไหมประมาณเกือบสองโลตัวนี้
สวยเลยพี่น้อง
เออ
อ๋อตัวนี้
กับรุด
เกือบรุดเลยเกาะปากเออ
เกาะปาก
เอาเอาเอาใส่ถุงยามใส่ถุงยาม
นี่สิรุดแล้ว
อู้ตัวใหญ่
ใหญ่กูมูเลยใส่สวยเลยครับตัวนี้เกือบสองโลเลย
ใส่สวย อยู่ปลาหยาไหมตัวดูเดี๋ยวไหนพี่น้อง
เป็นอุ้มเด้
เออ
เอาใช่
เอาใส่ผ้าเตะกันเลยถุงยาม
ใส่สวยเลยครับทำได้ทีทีบอโลทีเลย
นี่ใส่เสีย ผมว่าโดหาวะ
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
อันนี้อยู่สองตัวมือ
ครับ
ตัดไปหอดโต๊ะปลาเด้อจะเปล่า
ไป
สวยทุกคนละมือนี่
เอาแล้วครับ ตั้งนี่ทำเลยครับ
โอ้จับโล่อะโล่เลย
เอาพันเตะไปจับพันเตะไปจับ
จกมือ
เอาปลา
มันมันใจ
ปลาอยู่นี่ ปลาอยู่นี่แหละ
ใส่ใส่โฟมดิโฟมจม
ปลา
เออโฟมโฟมจมเลย
เลยวะโอ้โฟม
ปลาไว้เอา
ถือถือปลาไว้ถือปลาไว้มันจะจมน้ำ
เออมือมือปลาอยู่มือนั่นละ
เอาครับให้ให้เปลี่ยนมือครับให้ให้พันเตะจับครับ
เออ เห็นเห็นเห็นเสือกก่อน
เอาเสียบว่ะ
นี่ไปทั้งนิ้วมือไหนมาอย่างไร
ตัวนี้ สงสัยยังไงครับพันเฟียวาลำโล
เห็นไป
เสียบเห็นใช้มือ
นี่แม่หานิ้วนี่เห็นมีเห็นนิ้วเฮานี่
เห็นไป
เออเออเห็น
ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
เตรียมเตรียมเตรียมแก่เสือเขาเนี่ยพันเฟีย
ปล่อยตั้งให้เด้อ
เออจับตัว
ปล่อยตั้งเสือกให้
อู้ซ้ำเก่าเลย ใส่ เดี๋ยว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 
ซ้ำซ้ำ
แกแกอะไรเด้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวให้ให้เขาจับปลาดีก่อน
เอา
แถวนี้มันสะเนาะแถวนี้
มันมันเป็นขางๆไหมนายมันมันแปลนไหม
เอาตรงนี้กู้แล้วบ่เนี่ย
กูมาแล้วโอ้ ตัวนี้ก็
สวยครับ
ใหญ่กันครับใส่โล่กันครับนี่เอาใส่ถุงยางเลยเออจับไว้ระวังมันเต้นโอด
โอเคเหรอ
บรรยากาศดีอยู่พี่น้อง
เรียบร้อยครับ
อย่าตายอยู่ป่า
บ่ตายดอกบ่ตายดอกมันบ่ทับกันเลย
สองตัวเอาใส่ถุงเหนียวตาย
อืม
เอาหนังใส่
ครับตอนนี้เขาก็กู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับกำลัง เก็บหอยใส่ถุงกลับบ้านนะครับเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์นะครับ ครับนี่มาเบิ่งผลงานรวมๆครับมื้อนี้ ถือว่าหมานคักอยู่นะครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆสามตัวอยู่นะครับ ถือว่าหมานคักอยู่ครับมื้อนี้ ยามรอบเดียวนะครับ ก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินอยู่นะครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หากินเลาะทุ่งให้พานเต่าแล้วก็ทีมงานน้ำแน่ด้วยครับ คลิปนี้ผมพานเต่าหากินเลาะทุ่งก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม พบกันคลิปหน้าครับผม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ